สัปดาห์นี้บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพกิจกรรมดีๆ ของน้องๆชาวยามาฮ่าคลับ จังหวัดชลบุรี ซึ่งขับขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่ารุ่น Fino และ Fiore เข้าร่วมงาน Fino and Fiore Local Launch ซึ่งจัดขึ้นณจังหวัดชลบุรี เริ่มต้นกันที่การพาน้องๆชาวยามาฮ่าคลับ Fino และ Fiore ไปทำกิจกรรมเพื่อประโยชน์ให้กับสังคม และเป็นการสร้างกุศลกันที่มูลนิธิสงเคราะห์เด็กพัทยา ตามไปดูกันว่าน้องๆชาวยามาฮ่าคลับ จังหวัดชลบุรี เขามีความตั้งใจในการทำกิจกรรมให้กับสังคมกันอย่างไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ เสร็จสิ้นจากการทำกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมแล้ว น้องๆก็พากันขับขี่ทัวริงกินลม เข้าไปยังลานกิจกรรมที่จัดขึ้นโดยบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด ร่วมกับผู้แทนจำหน่ายในพื้นที่และผู้แทนจำหน่ายในเขตใกล้เคียง ซึ่งมีกิจกรรมให้ร่วมอย่างมากมาย อาทิการทดสอบขับขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าหลากหลายรุ่น และบูธเกมสนุกสนานเพื่อล่ารางวัลกันอย่างสนุกสนาน รวมถึงการโชว์รถแต่งอย่างมากมายภาพบรรยากาศในงานจะเป็นอย่างไรนั้นให้คุณผู้ชมติดตามชมกันเลยค่ะ
ปรบมือและส่งเสียงกรี๊ดเรียกท่านนะครับกับลูลา
เงียบเหงาเธอรู้สึกบ้างหรือเปล่าว่าทุกสิ่งทุกอย่างดำมันเป็นสีเทาเทาเพราะเธอเธอนั้นรู้สึกไม่ได้ต่างกับตัวฉันฉันก็เลยอยากรู้ว่าทั้งสองเราจะนี้ จากโลกดำดำจะดีไหม ฉันจะชวนเธอออกไปไปพบโลกใหม่ ที่มีแสงไฟเสียงเพลงและผู้คน ราตรีนี้ยังอีกแสนไกล หวังว่าเธอนั้นจะยังไหวแต่จะยังไม่รีบไปไหน เพียงเราสองคนปล่อยหัวใจ ทิ้งเรื่องที่รบกวนจิตใจไว้ตรงนี้ แค่เพียงได้รู้ ว่าคิดถึงกัน แค่เพียงเท่านั้น ที่ฉันต้องการแค่เพียงได้รู้ว่าคืนและวันที่ฉันนั้นต้องพ้นผ่านยังมีหนึ่งคนที่รอฉันอยู่ ทำให้ฉันรู้และเข้าใจ ในวันนี้ที่สองเรานั้นต้อง ห่างกันไกล แต่มันไม่ใช่ตลอดไป
Oh, super fly girl, she's a super fly girl. Super fly girl, she's a super fly. Fly girl, she's a super fly girl. Super fly girl, she's a super fine damn girl.
ส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหารถจักรยานยนต์ไว้คู่ใจ และเป็นการคืนกำไรด้วยกิจกรรมดีๆตลอดทั้งปีแบบนี้คงต้องรีบจับจองกันแล้วล่ะค่ะ Yamaha Fino และ Fiore หัวฉีดใหม่ ให้ความประหยัดคุ้มค่าและทันสมัยไม่ตกเทรนด์แบบน้องๆชาวยามาฮ่าคลับในครั้งนี้ หรือคุณผู้ชมท่านใดที่ใช้รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าทุกรุ่น ทุกจังหวัดก็สามารถสมัครสมาชิกยามาฮ่าคลับเพื่อรับสิทธิประโยชน์ด้วยกิจกรรม touring ที่ดีๆและสนุกสนานแบบนี้ตลอดทั้งปี ได้ที่ Yamaha Call Center ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้ค่ะ ไม่อย่างนั้นคุณจะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ที่คุณพึงจะได้รับแบบนี้สำหรับทุกคนทุกจังหวัดเชียวละค่ะ
ฉันรักและรักเธอคนเดียว Take me in your take me into your bed.